ครับ วันนี้พวกเรามาร่วมทำบุญตักบาตรรำลึกถึงมวลมิตรที่จากไป ณ พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จังหวัดปทุมธานีครับ ขอส่งผลบุญให้คุณตาตือ คุณอภิสิทธิ์ วีรสกุลวงศ์ ประธานคณะกรรมการพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติคนที่สอง หรือคุณพ่อบุญธรรมของครอบครัวจิรโสภินครับ หลังจากนั้นช็อปชิมชมสินค้าเกษตรอร่อยมากครับ ที่นี่มีหลายโซนมากๆครับ เรามาโซนเกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์ มีกังหันน้ำชัยพัฒนา โครงการแกล้งดิน และโครงการฝนหลวงทำเป็นการ์ตูนให้เข้าใจง่ายครับ โซนนี้มีแอร์เย็นสบายดีครับ ที่นี่มีภาพยนตร์สามมิติและเจ็ดมิติให้ดูด้วยนะครับ รับแว่นตาก่อนเข้าชมภาพยนตร์สามมิติครับ มีหลายเรื่องหลายรอบสนุกมากเลยครับ ให้เรานึกถึงคุณความดีของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ท่านทำให้แก่คนไทยทั้งประเทศ ที่นี่จัดงานได้สวยมาก แบ่งเป็นโซนต่างๆเข้าใจง่ายมากเลยครับ มีภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ด้วยครับ ได้อ่านข้อความต่างๆ จะได้เข้าใจอะไรมากขึ้น ว่าทุกสิ่งที่ท่านทำมีประโยชน์กับชาวไทย พวกเราชอบเล่นเกมโซนต่างๆ สนุกมากเลยครับ โอกิชอบเล่นโซนนี้มากเลยครับ เพราะเป็นเกมที่สนุกและได้ความรู้ครับ โซนนี้โยกิก็ชอบมากเลยครับ ของเล่นเล่าเรื่อง โซนนี้สนุกดีครับ เล่นได้ทั้งวันเลยครับ มีเครื่องดนตรีของเล่นสนุกมากมายครับ ทุกๆโซนให้ความรู้ อ่านง่ายและทันสมัยครับ มีคำสอนของพ่อเตือนสติคนรุ่นใหม่ครับ เรามาชมโครงการที่ท่านทำให้แก่ประชาชน สี่พัน กว่าโครงการครับ พิพิธภัณฑ์นี้มีเนื้อที่มากกว่า สามร้อย ไร่ มีหลายตึกให้ชมนะครับ เพื่อนำแนวทางการทำเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงไปต่อยอด ส่งแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นต่อไป ข้อความสั้นๆ แต่ได้รับแรงบันดาลใจมากมายครับ ขอขอบพระคุณ คุณตาแท่งและคุณยายศรี ที่ให้พวกเรามาร่วมทำบุญ รำลึกถึงมวลมิตรที่จากไป ของครอบครัววีรสกุลวงศ์ วันนี้พวกเราได้รับแรงบันดาลใจจากคนบนฟ้า จะทำดีเพื่อพ่อตลอดไปครับ